ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ Samsung Galaxy A ยี่สิบสอง ห้าจี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ ก็มีหลายๆช่องได้รีวิวกันนะครับ ลองใช้ลองหากันนะครับ ครับ ตัวนี้ก็น่าจะมีสเปคที่น่าสนใจยังไง เดี๋ยวเรามาฟังกันครับ ครับ เริ่มจากหน้าจอนะครับ หกจุดหก นิ้วนะครับ ก็ถือว่าใหญ่พอประมาณนะครับ หน้าจอเป็นแบบ TFT ยี่สิบสี่-bit สิบหก ล้านสี Refresh Rate อยู่ที่ เก้าสิบ Hz นะครับ เหมาะสำหรับเล่นเกมเบาๆนะครับ หน้าจอเป็นแบบ Infinity U นะครับ ซี พี ยู เป็นแบบ MediaTek เจ็ดร้อย Octa Core สองจุดสอง GPU ใช้ Mali จี ห้าสิบเจ็ด นะครับ ระบบปฏิบัติการใช้ Android สิบเอ็ด นะครับ ครอบด้วย One ยู ไอ สามจุดหนึ่ง กล้องหน้านะครับเป็นแบบ แปด ล้านพิกเซล กล้องหลังให้มากล้องหลักอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล กล้อง Ultrawide อยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล และ Macro อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ วิดีโอนะครับเป็นแบบ HD นะครับ ร้อยยี่สิบ frame rate ครับแรมให้มาอยู่ที่แปด จิกนะครับ ROM ให้มาอยู่ที่ ร้อยยี่สิบแปด จิก สามารถเพิ่ม memory ได้ถึงหนึ่งเทราไบต์ Wi-Fi เป็นแบบ ห้าจี แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ fast charge อยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ ก็น่าเสียดายนิดนึงนะครับที่ให้การ fast charge อยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ ก็ทำให้อาจจะช้าในการชาร์จแบตนะครับของตัวเครื่องนะครับให้มาอยู่สีม่วง สีเขียว สีเทานะครับ ราคานะครับเปิดตัวอยู่ที่ แปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็มีโปรโมชั่นมากมายเลยนะครับที่ลดราคานะครับ บางโปรโมชั่นก็เหลือแค่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ หรือ แปดพัน กว่าบาทเครื่องเปล่าก็มีนะครับ ก็ลองไปหาลองไปศึกษาลองไปเล่นดูนะครับ เผื่อว่าอ่าน่าจะสนใจนะครับ เพราะว่าดีไซน์ของมันก็โอเคเลยนะครับ น่าใช้น่าจับเหมือนกันนะครับ ครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่เป็นสาวกของ Samsung นะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ